ศาลอาญาสั่งจำคุก 5 ปี กานต์ วิภากร โพสต์หมิ่น อีฟ แม็กซิม ผู้หญิงหากิน นับว่าเป็นเรื่องราวที่ยุ่งเหยิงพอสมควรเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวใหญ่ของนักร้องขาร็อกอย่างเสกโลโซ หรือว่านายเสกสรร สุขพิมายนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดกรณีเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2561 ค่ะ เวลากลางคืน กานต์ วิภากร ภรรยาก็ได้โพสต์ข้อความนะคะ ใน Facebook ส่วนตัวทำนองว่าผัวกูทนลำบากอดทนไม่ได้ที่จะต้องจนและอยู่กับกะหรี่อย่างมึง และข้อความอื่นซึ่งล้วนเป็นเท็จค่ะทำให้ผู้ที่อ่านข้อความเข้าใจว่าโจทก์เป็นคนไม่ดีต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงดูถูกเกลียดชังเหตุเกิดทั่วราชอาณาจักรจึงนำคดีมาฟ้องขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 328 พรบคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2560 มาตรา 16 ล่าสุดค่ะที่ห้องศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก นางวิภากร สุขพิมายหรือว่าการอายุ 47 ปีพร้อมกับสามีนายเสกสรร สุขพิมายหรือว่าเสกโลโซร็อกเกอร์ชื่อดังเดินทางมาฟังศาลอ่านคำพิพากษาคดีดำ อ 83/2562 ที่นางสาวอภิษยา พัฒนวรทรัพย์หรือว่าอีฟ แม็กซิมอายุ 30 ปีอดีตรองมิสแม็กซิมไทยแลนด์ปี 2008 เป็นโจทก์ฟ้องนางวิภากรเป็นจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาพรบคอมพิวเตอร์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายเสกสรรเดินทางมาพร้อมกับนางวิภากรด้วยสีหน้ายิ้มแย้มก่อนจะเดินทางเข้าไปภายในบริเวณศาลนายเสกสรรได้หันมาชู2นิ้วกับผู้สื่อข่าวที่รอทำข่าวโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดทั้งนี้กานต์ วิภากรให้สัมภาษณ์ภายหลังฟังคำพิพากษาว่าส่วนตัวไม่โอเคโทษแรงไปหน่อยถูกฟ้อง7กระทงยกไป2กระทงเหลือ5กระทงตอนแรกตนก็ไม่ได้บอกให้พี่เสกมาเพราะกลัวเครียดตอนแรกจะเบิกเงินจ่ายค่าปรับมา 100,000 บาทแต่พี่เขาบอกให้เตรียมมา 200,000 บาทก็เอามาพอดีเป๊ะพี่เสกก็มองว่าโทษหนักเกินไปเราเคารพคำพิพากษาแต่ต้องขออุทธรณ์ส่วนเรื่องค่าเสียหายคงไม่มีให้สักบาทจะเสียให้หลวงเอาไปใช้ประโยชน์ดีกว่า เอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ